โอ้โหนี่อย่างสวยอย่างงามเลยข้างหลังนี่ครับนี่วันนี้ผมบอยสิทธิราชมาอยู่ที่นครนายกสาลิกาโอ้โหชื่อเสียงเขาโด่งดังอยู่แล้วสาลิกาเข้าไปนี่แหล่งท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนี่วันนี้เจ้าของใจดีมาอยู่กับเราขายอย่างคุ้มเลยถมให้แล้วนะเฉพาะค่าถมนี่ก็ไม่รู้จะเท่าไหร่แล้วดูดิดูความสูงนู่นคือถนนลาดยาง แล้วรถนี่สัญจรตลอดเวลาเลยอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมบอยสิทธิราชมาคุ้มค่าตามมาแค่ดูก็คุ้มแล้ว อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศสวยงามมากเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อน นี่ไปดูกัน อ่ะโอเคนี่อยู่ที่นครนายกนะเนี่ยโอ้โหธรรมชาติรอบด้านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ชายใจดีของเราว่าเป็นยังไงกันนี่มาทักทายกันเลยโอ้โหสวยมากพี่ครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับพี่สวัสดีครับ
บ รบกวนแนะนำตัวสักหน่อยสิครับพี่
อ๋อผมชื่อหนึ่งครับผมหนึ่งครับ
สวัสดีครับพี่หนึ่ง
ครับ
โอ้โหข้างหลังพี่มันอะไรเนี่ยมันทำไมมันสวยขนาดนี้ครับ
วิวเขาครับ 360องศาเลยครับ
วิว 360 องศาเลย
ครับ
พี่หนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยครับ
ตำบลสาริกาครับจังหวัดนครนายกครับ
ตำบลสาริกาอำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับ
นครนายก
ครับ
เอ้พี่ตรงนี้ภูเขามารอบด้านเลยเหรอครับ
ครับ
มันมีภูเขา มันมีเขาเรียกอะไรนะแหล่งท่องเที่ยว
น้ำตกคลองมะเดื่อครับที่กำลังจะทำเขื่อนนะครับ
ฮะ น้ำตกอะไรนะฮะ
คลองมะเดื่อครับ
คลองมะเดือ
ครับ
เฮ้ยผมก็เคยมาพี่แสดงว่าแถวนี้คนมากันเยอะดีฮะ
ครับพี่
ของเรานี่พื้นที่ตรงอยู่ตรงไหนพี่
อ๋อ
ข้างหลังนี่หรือเปล่า
ข้างหลังนี่เลยพี่ตรงนี้
ที่ถมไว้เนี่ยครับพี่นะ
เส้นหลักของมะเดื่อเลยพี่ใครไปคลองมะเดื่อต้องผ่านเส้นเนี้ยครับ
โอ
นี่คือเส้นหลักเลยพี่ตรงนี้ครับ
้ เอาง่ายๆพี่ใครจะไปเที่ยวน้ำตก
ต้องผ่านเส้นนี้ครับ
ยังไงถูกบังคับผ่านแน่นอน
ใช่ต้องผ่านตรงนี้ครับ
นี่นะพี่นะที่รถผ่านเนี่ยนะ
ครับครับใช่พี่
เราถ่ายทำกันวันธรรมดานะครับเสาร์อาทิตย์นี่คนน่าจะเยอะมากเลยมั้งพี่
ครับ คนเยอะมากครับ คนเยอะมากรถวิ่งผ่านไปสัญจรเยอะมากครับ
แล้วภูเขาข้างหลังเนี่ยเขาเรียกเขาอะไรพี่
ตรงนี้น้ำตกวังตะไคร้ครับพี่เนี่ยครึ่งกิโลครับวังตะไคร้ตรงนี้ครับ
ฮะ วังตะไคร้
ครึ่งกิโลครับ
อุ้ยอย่างนี้แสดงว่าเราอยู่จุดศูนย์กลางเลยสิพี่
เนี่ยครับเนี่ยครับวังตะไคร้เนี่ยเขาติดกันเนี่ยติดกันเลยลำธารเดียวกับของมะเดื่อครับลำ
อ๋อ เฮ้ยพี่หนึ่งครับแถวนี้ผมได้ข่าวมานะ
ครับ ครับ
ไร่หนึ่งเนี่ยเขาขายกันเป็น10 ล้านเลยเหรอ
เป็นครับเดี๋ยวถ้าเขื่อนมาก็เขาลองสร้างเขื่อนครับปีหน้าเลยครับ
อ๋อของพี่หนึ่งนี่กี่พื้นที่กี่ตารางวา
200ตารางวาครับแล้วก็มีที่งอกประมาณ100ตารางวาครับ
ไอ้ที่ถมแล้วเนี่ยนะ
ใช่ครับตรงนี้ครับ
200 ตารางวา
ครับ
มีที่งอกอีก100 ตารางวา
ครับ
ก็รวมเป็นเกือบ3 งาน
ครับผม
ติดถนนลาดยางเลยใช่ไหมพี่
ติดเส้นหลักเลยครับ
ไฟฟ้ามีไหมนะเนี่ย
น้ำหน้าที่เลยครับเนี่ยไฟประปา
มีไฟฟ้า
ต่อใช้ได้เลยครับ
มีประปา
ครับ
มีเพื่อนบ้านด้วย
ครับ เพื่อนบ้าน
พี่หนึ่ง
ล้อมรอบครับ
แล้วถมแล้วด้วยเหรอ
ถมแล้วครับพี่
โอ้ถมทำไมล่ะพี่
ขอให้มันสูงนิดนึงครับให้มันดูดีขึ้นมานิดนึงมันสวย
เอาง่ายๆถมเนี่ยเพื่อให้คนที่จะซื้อต่อไปเนี่ย
ใช่ครับ
สามารถมาทำกิจการมาปลูกบ้านได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซื้อไปนี่ทำอะไรได้บ้างครับพี่หนึ่งครับ
ร้านกาแฟได้ครับพูลวิลล่าได้รีสอร์ทได้ครับห้องเช่าหอพักครับเป็นพวกร้านค้าปั๊มน้ำมันอะไรเล็กๆทำได้เลยครับ
เอาง่ายๆไปร้านกาแฟก็ได้
ใช่ครับ
บ้านพักพูลวิลล่าก็ได้
ใช่ครับ
บ้านพักตากอากาศ
ใช่ครับพี่
บ้านสวนก็ได้หรือทำเป็นที่พัก
ครับ ใช่
รีสอร์ท
ครับ
โรงแรม
ครับ
หอพักได้
ครับ
เอ้พี่อย่างนี้ถ้าเราทำหอพักใครเขาจะมาพัก
โอ้คนส่วนใหญ่เป็นพนักงานที่ว่าทางสนามกอล์ฟรอยัลฮิลแล้วพวกพนักงานในรีสอร์ทแถวเนี้ยครับคนเยอะมากครับแถวนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ
เมื่อกี้ผมมาเนี่ยพี่หอพักเต็มไปหมดเลย
ครับเต็มทุกห้องครับแถวนี้
โอ้โหพี่ข้างทางเขาขายไก่ย่าง
<laughs> ครับ
ขายส้มตำ
ครับ
ขายอะไรกันเต็มไปหมดเลย
ครับพี่
แล้วอย่างเงี้ยพี่ที่สวยๆอย่างเงี้ยมันเป็นคุดแดงจริงเหรอ
ครับคุดแดงเลยครับพี่
โอ้โห
มีโฉนดสาธารณะพร้อมเลยครับ
อย่างนี้แสดงว่าพร้อมโอนเลย
พร้อมโอนเลยครับ
200 ตารางวาโฉนดคุดแดงอยู่ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองนครนายก
ใช่ครับ หมู่ 1ตำบลสาริกาครับ
หมู่หนึ่งด้วย
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยพี่มันห่างจากเขาเรียกว่าตัวจังหวัดไกลไหมฮะ
ประมาณทัก6-7 กิโลครับโดยจังหวัดเลย
6-7 กิโล
ครับประมาณนั้นครับ
มันอยู่เยื้องโรงเรียนเลยเหรอครับ
เยื้องโรงเรียนวัดโรงเรียนวัดหัวเขาแก้วนะครับยังเยื้องโรงเรียนเลยครับ
วัดอะไรนะพี่
หัวเขาแก้วครับ
หัวเขาแก้ว
ครับโรงเรียนหัวเขาแก้ว
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
แสดงว่าตรงนี้มาอยู่แล้วเนี่ยมาใช้ชีวิตได้มาทำธุรกิจได้
ได้เลยครับ เพื่อนบ้านนิสัยดีหมดเลย <laughs> ล้อมรอบ
FC ถามนะครับคุณซีโร่ถามว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่สาริกานครนายก
ครับ
พูดง่ายๆ200 ตารางวาราคาเดี๋ยวค่อยถามกัน
ครับ
ถามจริงๆพี่หนึ่งสวยอย่างเงี้ยขายทำไม
ผมไม่ได้ค่อยมาอยู่ครับผม
พี่อยู่จังหวัดอะไรโทษฮะ
อ๋ออยู่อยุธยาครับผม
ไม่ค่อยได้มาอยู่
ครับผม
แล้วก็มีแถวนี้หลายแปลง
มีหลายแปลงเลยครับ
อ่ะก็เลยขายเพื่อต่อธุรกิจอะไรก็ว่ากันไป
ครับครับ
ใครได้ไปนี่คุ้มค่ามากครับพี่
ครับ
แล้วในนี้พี่มาปลูกเขากำลังปลูกอะไรกัน
อันนี้ผมปลูกต้นเงาะให้แล้วก็เขามาพรวนดินปรับหญ้าให้ดูดีถางหญ้าถางอะไรนะครับ
ให้พร้อมมาอยู่ได้เลย
ครับ
พี่ครับแล้วอย่างเงี้ยถามตรงๆว่าน้ำท่วมไหม
อ๋อไม่ท่วมครับตรงนี้
ประวัติน้ำท่วมไม่มี
ไม่มีครับ
เมื่อกี้พี่หนึ่งบอกว่ามันอยู่ใกล้น้ำตกสาริกาสิ
น้ำตกวังตะไคร้ครับ
เอ้ยขอโทษวังตะไคร้
เนี่ยวังตะไคร้อยู่ตรงนี้ครับถ้าเดินเดินไปก็ครึ่งกิโลถึงเลยครับ
แล้วอย่างนี้น้ำป่ามันไม่มาเหรอพี่
อ๋อไม่มันลงลำธารครับพี่มันมีลำธารตรงนั้นนะครับ
อ๋อ
มันลงลำธารครับ
มีช่องทางของเขา
ใช่ครับไอ้ตรงนี้เป็นเนินเขาครับ
เดี๋ยวให้พี่หนึ่งพาเดินชมสักหน่อยสิครับ
ได้ครับได้พี่
ไปดูกันว่าเป็นไงบ้างพี่นำไปเลยนะครับ
ครับครับพี่
อันนี้ค่าโอนพี่ออกให้หมด
ครับ
ราคาเดี๋ยวผมค่อยถามนะครับนี่ดูบรรยากาศกันโอ้ถมสูงเป็นเมตรเลยดิพี่
ประมาณเมตรกว่า
ประมาณเมตรกว่า
ขึ้นได้ไหมครับพี่ไม่ได้
ได้ฮะหมดค่าถมไปเยอะไหมครับ
ประมาณ3-4 แสนครับ
โอ้โหเอาง่ายๆว่าคนมาอยู่นี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องถมแล้ว
ใช่ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นดินที่ค่อนข้างจะแน่นเลยนะพี่นะ
ผมว่าดินหน้าดินมาโถมครับส่วนใหญ่
เดี๋ยวผมดูก่อนพี่หนึ่งเดินนำไปเลยฮะอยากจะดูว่าแถวเนี้ยมันมีเขาเรียกว่าภูเขาเยอะไหมนะครับ
ครับครับ ล้อมรอบเลยพี่
เดี๋ยวผมขอดูก่อนนี่โอ้โห ไม้ป่าด้วยนี่พี่
ใช่ครับแถวนี้
ชมพู่
ธรรมชาติดีมาก
นี่ข้างหลัง
ไก่ป่าก็มีครับ
กระต่ายป่าเหรอพี่
กระต่ายป่าไก่ป่ามีหมดครับแถวนี้
ข้างหลังพี่นี่มองทะลุต้นไม้ไปนี่
เขาหมดเลยครับ
มันคือภูเขาหมดเลย
อันเนี้ยเขาหมดเลยครับ นะครับล้อมเลยครับ
เกือบ360องศา
ครับล้อมรอบตัวเราเนี่ยครับ
มองเห็นเขาใหญ่ไหมพี่
เขาใหญ่เนี่ยครับ
ข้างหลังเราเนี่ยนะ
ข้างหลังนี่คือเขาใหญ่เลยครับ
โอเคนี่
มองหันไปจะเห็นเลยครับ
หุ้ยเพื่อนบ้านเยอะเลยพี่
เยอะครับเพื่อนบ้านนิสัยดีมากครับ
เมื่อกี้ผมขับมานะนอกจากเพื่อนบ้านนิสัยดีแล้วเนี่ยแถวเนี้ยคนที่มาปลูกบ้านกันส่วนใหญ่เนี่ยมาทำพูลวิลล่าเนี่ยแต่งบ้านได้อย่างแบบน่าเขาเรียกว่าน่าอยู่น่าร่มรื่นมาก
ครับทำบ้านพักตากอากาศก็สวยครับตรงเนี้ย
ตรงเขาเรียกว่าตรงข้างหลังพี่หนึ่งอ่ะ
ครับ
นั่นก็คือภูเขา
ครับเนี่ยรีสอร์ทเลยครับติดกับเราเนี่ยมีรีสอร์ท <laughs> ล้อมรอบเลยครับ
เยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันในบ้านเพื่อนบ้านเยอะเลยนะครับ
ครับ
อุ้ยตรงนี้มันเป็น slope ลงมาใช่ไหมครับ
ครับครับ
พี่กระซิบนิดนึง
ครับ
ที่พี่บอกว่าแววแถวเนี้ย วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย
คนเยอะมากครับ
เปิดร้านกาแฟได้ไหม
ได้เลยครับพวกอเมซอนพวกอะไรเงี้ยครับเพราะว่ารถจอดที่พักรถได้เพราะรถผ่านเยอะมาก สงกรานต์นี่รถติดเลยครับ <laughs> ทำได้เลยทุกอย่างครับ
อาหารตามสั่งกาแฟ อาหารป่าหรืออะไรก็ว่ากันไป
ครับขายได้เลย ครับ
ผมถามพี่หนึ่งนิดนึงที่สวยๆอย่างเงี้ยพี่ขายเท่าไหร่
บอกไว้ตั้งไว้2.9 ล้านครับผม
200 ตารางวา
ครับต่อรองได้ครับ
2.9 ล้าน
ครับ
ต่อรองได้อีก
ครับโอนให้พร้อมครับ
ค่าโอนให้ออกพี่ออกให้หมด
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้คนชอบอะครับพี่ใช้เงินจองเยอะไหม
ก็แล้วแต่สะดวกเลยครับ
แล้วแต่สะดวกเอาสักเท่าไหร่ดีพี่
ก็เริ่มต้นที่50,000อะไรก็ได้ครับแล้วแต่
โทรมาคุยอย่างเดียวเลย
ได้ครับโทรมาคุยได้พี่
แล้วอย่างเงี้ยครับพี่หนึ่งครับ
ครับ
ถ้าสนใจจริงเนี่ยโทรหาพี่โทรหาเบอร์อะไร
088ครับ347ครับ1610ครับ
อีกสักรอบสิครับพี่
088 347 1610ครับ
แล้วนัดชมมาได้ทุกวันไหมฮะ
ได้ทุกวันเลยครับพี่
แล้วอย่างนี้พี่อยู่อยุธยาแล้วใครจะพามาชมล่ะ
ก็แจ้งล่วงหน้าสักวันหนึงก็ได้ครับเดี๋ยวผมวิ่งมา
อ๋อขอให้นัดล่วงหน้าสักหน่อยนึง
ครับเดี๋ยวผมวิ่งมาชั่วโมงกว่าๆครับ
ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลผมมาบ่อยครับ
ครับถ้าคนสนใจพี่เมื่อกี้ที่พี่บอกอะฮะ
ครับ
จับพิกัดอะไรนะฮะ
ตรงนี้คลองมะเดื่อเลยครับ
คลองมะเดื่อ
ครับจะผ่านที่ไปอย่างนี้เลยครับ
จับคลองมะเดื่อก็รู้หรือโรงเรียนอะไรนะพี่
ครับ วัดหัวเขาแก้วครับ
วัดหัวเขาแก้ว
ครับ
เนี่ยพี่ผมจอดรถเราทำเขาเรียกว่าเราถ่ายทำกันเนี่ยมีรถผ่านตลอดเวลาเลย
ใช่ใช่ครับรถผ่านเยอะมากครับ
พี่หนึ่งนิดนึงคุณดุษฎีพี่ดุษฎีเขาพิมพ์มาใช่เบอร์นี้ไหมพี่
088 347 1610ครับ
โอเคถูกพี่พูดมาก่อนนะครับใครจดไม่ทันฝากจดนะครับ
ครับ
088 347 1610 นะครับกับที่ดินสาลิกาอำเภอเมืองนครนายก200 ตารางวา
1610ครับ ครับ ครับ ครับ
2.9
ครับ
90 หรือ 99
90ครับ
2,900,000 พูดง่ายๆ
ครับผม
อ่ะพี่พาไปดูข้างบนหน่อยครับว่าเป็นไงบ้าง
ครับพี่ ครับ
ข้างล่างว่าสวยแล้วนะข้างบนสวยกว่า
ครับครับพี่
นี่พี่ขึ้นไปนี่เป็นภูเขาเหรอฮะ
นี่เขาเลยครับเนี่ย
อ๋อ
นี่เขาเลยภูเขาเลยครับเนี่ยเขาหัวแก้วครับตรงเนี้ย
เขาหัวแก้วอ้าว
ครับอันนั้นเขาใหญ่ <laughs> ครับเนี่ยเขาใหญ่ข้างหน้าเลยเป็นเขาใหญ่หมดครับ
ที่เห็นเมื่อกี้นะครับ แล้วเพื่อนบ้านอย่างที่บอกนะไม่ต้องกลัวนะครับเพียบไปหมด
ครับ
บินโดรนเนี่ยเดี๋ยวผมบินให้นะครับแต่ท่านผู้ชม
วิดีโอจะเห็นเลยครับ
ต้องลักษณะคืออยากให้มาชมด้วยตัวเอง
ครับสวยมากที่แบบนี้สวยเลยครับ
จะได้เห็นภาพนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน
ครับพี่
อ๋อตรงธงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่พี่ตรงโทงนี่คือที่โฉนดครับ
เดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
นี่คือโฉนด
ก็คือง่ายๆตรงข้างหลังพี่หนึ่งเนี่ย ธงตรงเนี้ย
ใช่ครับ
เริ่มต้นที่เรา
ใช่ครับโฉนดคุดแดงเลยครับ
แล้วก็ลงไปเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม
2 งาน200 ตารางวาครับ
ตรงที่มีธงสีแดง
ครับ
ตรงที่สิ้นสุดการถมดิน
ครับ
แล้วมาตรงนู้นตรงต้นไผ่ตรงต้นไผ่ที่ รถจอดอยู่นะครับมีธงสีแดง
ครับ
ส่วนฝั่งนี้นี่เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับ อันนี้ก็มีโฉนดเรียบร้อยเลยขอโทษมีหลักเขตเรียบร้อยเลย
ครับ
นี่อันนี้คือที่ที่อยู่ในโฉนด
ใช่ครับ
พี่ได้ปลูกขอบรั้วไว้เป็นเงาะหมดแล้ว
ครับ
แล้วที่งอกอยู่ตรงไหนอะครับ
เนี่ยครับด้านหน้าเลยพี่ที่จอดรถนะครับ
อ๋อนี่คือที่งอก
ใช่ครับ
แปลว่าเราสามารถใช้ประโยชน์ได้
ใช้ได้เลยครับ
ทำอะไรได้หมด
ขายของขายอะไรได้หมดครับ
เพียงแต่ว่าอย่าไปปลูกสิ่งปลูกสร้างถาวร
ใช่ครับปลูกไปชั่วคราวอะไรได้พวกโรงจอดรถพวกอะไรได้
โอเคถือว่าคุ้มค่ามาก
ใช่ครับ
ที่หนึ่งบอกว่าที่งอกนี่เป็นงานเลยเหรอ
ร่วมงานพี่ร่วมๆเลยนะครับ
อ้าว แสดงว่า2.9 ล้านนี้ได้คุ้มเลย
ครับ
นี่ใช่ไหมฮะภูเขาใช่ไหมครับ
เนี่ยเขาแก้วครับเนี่ยพี่ภูเขาล้อมรอบเลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ขึ้นไปนี่คือภูเขาล้วนๆเลย <laughs> ครับ
พี่เราไปดูกัน นี่วันธรรมดาอย่างที่บอกเสาร์อาทิตย์นี่แทบไม่ได้
รถเยอะมากพี่
ถนนไม่ได้ว่างเลย
ไม่ว่างเลยครับ
นี่สวยไหมท่านผู้ชมที่ B1 เขามองบอกอะฮะตรงป่ากล้วยเนี่ยตรงไปก็มีภูเขานะฮะ
ครับเขาล้อมเลยครับพี่
โอ้ยตรงนู้นก็มีพี่เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
ครับ
นู่นอันนั้นรอบเลย สนใจรีบโทรมาแล้วกันนะครับเดินไปชมถนนได้ครับเดี๋ยวพามาดูนะครับนี่ถนนอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
ขออนุญาตนะ นี่ท่านผู้ชมครับลงไปนี่ก็คือชุมชนทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวจะหาว่าโม้ ไม่ใช่หน้าม้าด้วยนะครับ
ถ้าเสาร์อาทิตย์รถผ่านเยอะมากครับ
รถเข้าออกตลอด นี่ แล้วก็มาทางนี้ก็จะเห็นที่เรานะครับปลูกบ้านพักตากอากาศทำคาเฟ่
ครับ ครับ ครับ
ทำธุรกิจได้
ครับ
ทำบ้านพักได้
ครับ
รู้สึกตรงนี้ก็มีรถมาเรื่อยๆนะครับ
รถวิ่งทั้งวัน
ขอบคุณมากนะครับใครสนใจก็ลองโทรมาหาพี่หนึ่งนะครับ 0883471610 ยังไม่จบเดี๋ยวดูไปอีกเรื่อยๆพี่หนึ่งโรงเรียนอยู่ตรงไหนนะ
ครับ ตรงนี้ครับพี่โรงเรียนหัวเขาแก้วครับ
ห่างจากที่เราไม่ถึง20 เมตร
20 เมตรครับ
เป็นโรงเรียนระดับอะไรครับ
ชั้นอนุบาลถึงป.6 อะครับ
ป.1 ถึงป .6 เด็กนักเรียนเยอะไหมครับ
ครับ ประมาณ300-400 คนนะครับ
โอ้โห อย่างนี้ใครแสดงว่าใครมาอยู่แล้วเนี่ย
มาเรียนได้เลย
พี่เดินไปดูกันดีกว่าใครมาอยู่แล้วเนี่ย เป็นที่แห่งความเจริญ
ครับพี่
พี่ไม่ต้องอะไรหรอกครับขายของเด็กนักเรียนนี่ก็พอแล้ว
ครับพี่ ครับพี่
ขนมนมเนยนะครับนี่เห็นไหม
ครับ
นี่อันนี้คือที่เรานี่
น้ำครับประปาพี่
ประปาหมู่บ้าน
ประปาของเราใช้ได้
นี่คือที่ของเรานะครับผืนนี้นะ
หน้าที่ดินครับ
นี่ ดูตรงนู้นก็เป็นภูเขา คุ้มนะครับ 2.9 ล้านก็ลองมาดูเอา
วิวสวยมาก
คือต้องมาชมด้วยตัวเองนี่เห็นไหมรถมาตลอดเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้พี่หนึ่งพาไปชมตรงที่เขียนว่า โรงเรียน หัวเขาแก้วเดี๋ยวให้รถไปก่อนนะครับ
ด้าน รถเยอะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์เยอะมาก
โอ้นี่พี่ก็ไม่นี่วันธรรมดาก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
ครับคนเข้าออกทั้งวันครับ
ที่ให้พี่พามาไม่ใช่หรอกครับอยากจะดูภูเขา นี่เขาใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
เขาใหญ่เลยพี่
อ้าว
น้ำตกวังตะไคร้ก็อยู่ตรงนี้พี่
น้ำตกวังตะไคร้
เดินไปก็ครึ่งกิโลก็ถึงเลย
สุดถนนนี้มันไปไหนนะพี่นะ
<laughs> คลองมะเดื่อครับวิ่งไปเนี่ย
คลองมะเดื่อ
มันจะทำเขื่อนนะครับ
เอ้า
เขาจะสร้างเขื่อนคลองมะเดื่อครับปีหน้านะครับ
พี่ อย่างนี้เขาสร้างเขื่อนที่เราก็มีมูลค่าอีกสิ
ใช่ครับแพงเนี่ยแพงแถวนี้ไล่ไป10 ล้านครับอนาคตนะครับ
ความเจริญก็มาเรื่อยๆ
ใช่ครับเหมือนเขื่อนขุนด่านนะครับ
อ๋อเนี่ยท่านผู้ชมดูนะรถข้างหลังผมเนี่ยนะ จะวิ่งกันไม่ขาดสายเลยนะครับ มาอยู่อย่างไรมีความสุขแล้วก็ไม่เปี่ยว
ใช่ครับ
ที่หนึ่งจากนี้ไปกรุงเทพสักกี่กิโล
อื น่าจะประมาณสัก40 โลได้พี่สัก40 โลแถวรังสิตนะครับประมาณนั้น
ชานเมืองอะนะ
ประมาณนะครับสัก40 กว่าโลได้
ก็ไม่ไกลมากนะครับ
ครับ
ถือว่ามาอยู่ได้จริงขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับวันนี้ผมอยู่ที่
ครับพี่
ตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายก
ครับ ครับ
ไปดูป้ายนิดนึงพี่ขออนุญาตนิดนึง
ครับพี่
นี่ภูเขานะครับเขาถึงชื่อว่าโรงเรียนเขา
เนี่ย
หัวเขาแก้ว
แถวนี้เป็นหอพักหมดเลยพี่
มีจริงด้วยพี่ นี่นะขออนุญาตนิดนึงท่านผู้ชม
<laughs> หอพัก อันนี้รีสอร์ทที่ทางเข้ารีสอร์ทครับ
ท่าน มีร้านเสริมสวย มีนี่เขาจะได้เชื่อเราครับว่าเราอยู่ที่ โรงเรียนเขาหัวแก้วจับพิกัดมาได้เลยครับตรงเนี้ยโรงเรียน หัวผมเรียกผิดพี่ <laughs> โรงเรียนหัวเขาแก้ว เนี่ยนะเขาเขียนว่าหมู่หนึ่งตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกจับพิกัดก็อยู่เยื้องๆกันเลย
ครับ
พุทธเจริญนี่พี่ข้างในโรงเรียน
เจริญที่ตรงนี้ครับ
เราไม่เห็นมีเด็กนักเรียนเลย
เพราะวันนี้เขาปิดเทอมต้องปิดเทอม
โรงเรียนปิดเทอม
ครับ ปกติเด็กเยอะ
อากาศดีไม่มีแดดถูกต้องครับช่วงนี้อากาศดีนี่ภูเขานี่เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะครับ นี่เป็นหอพักนะ ลองมาดูแล้วกันนะครับต่อรองพี่หนึ่งจะได้คุยกับแกดีๆเนี่ยเดี๋ยวแกดูราคาพิเศษให้นะครับเห็นไหม ถ้าใครมาอยู่เนี่ยฟังเสียงจักรจั่นเลไลเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ
ธรรมชาติเลย
คุ้มมาก ใครสนใจยังไงก็โทรหาพี่หนึ่งจะได้ตลอดพี่หนึ่งเดี๋ยวเราไปตรงหน้าที่เราอีกรอบหนึ่งพี่
ได้ครับได้พี่
ไปพี่เราไปดูกันว่าเป็นไงบ้างไปส่งท่านผู้ชมตรงนั้นกันนะครับ
ได้ครับ
200 ตารางวา2.9 ล้าน ลองดูนะท่านผู้ชมลองดูนะขึ้นมาไม่ไกล
อ่า
พี่ หนึ่งแล้วอย่างเงี้ยเวลามันมาเส้นเนี้ย มันมาทางเส้นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เข้าหลังวัดบ้านดงพี่
วัดบ้านดง
CJ ครับ CJ ได้ CJ ก่อนถึงน้ำตกวังตะไคร้จะมีทางแยกวัดบ้านดงมาเลยครับแล้วก็คลองมะเดื่อครับ
อ๋อ
ก็คือใครไปคลองมะเดื่อต้องผ่านตรงนี้เลยครับ ไปทางอื่นไม่ได้
ยัง ไม่ผ่านไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เอาง่ายถูกบังคับผ่าน
<laughs> ใช่ครับต้องผ่านตรงนี้เลย
คลองมะเดื่อ
ครับ
ผมเคยผ่านมาบ่อยพี่แถวเนี้ยแต่ผมไม่รู้ไงว่าพี่มีที่อยู่ตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับ วางเงินจองกันสัก50,000ก็แล้วแต่ลองโทรมาคุยดู พี่แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดไม่วางล่ะสมมุติว่ามาดูเช้าบ่ายโอน
อ๋อ ก็ได้ครับพร้อมเลยครับโฉนดพร้อมโอนครับ
แต่ขอให้บอกพี่ล่วงหน้านิดนึงนะครับ
ใช่ครับสักวันหนึ่ง <laughs> ได้ครับ
เดี๋ยวเราส่งท่านผู้ชมตรงนี้กันพี่มาตรงนี้สักหน่อยนึงจะได้มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ที่เราเนี่ยนะลักษณะคือมันเป็นเนิน slope ลงไป
ครับ
นี่เดี๋ยวขอให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้กันพี่ หนึ่งแล้วอย่างเงี้ยพี่รบกวนหน้ากล้องนิดนึง
ครับครับพี่
ถ้าสนใจจริงๆเนี่ย โทรหาพี่
ครับ
เดี๋ยวนะผมหาตั้งกล้องให้สวยๆก่อน
ครับพี่
เบอร์อะไรนะครับ
088ครับ3471610ครับ
อีกสักรอบสิครับพี่
088-347-1610ครับ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแปลงนี้ที่นครนายกเป็นแปลงที่หลายๆคนใฝ่ฝันแปลงที่อยู่ได้จริงแปลงที่ถมให้แล้วแปลงที่มีน้ำแปลงที่มีไฟ
ครับ ครับ
แปลงที่โฉนดคุดแดงแปลงที่อยู่ได้จริงนะครับแปลงที่ซื้อตอนนี้ราคาปีหน้าไม่ใช่อย่างนี้แน่นอน
ครับ ซื้อกำไรเลยครับ <laughs> อย่างนี้
ซื้อไม่กี่ปีกำไรแน่นอน
นะครับ
ผมถามซ้ำอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็ต้องถาม ซึ่งพี่ตอบมาแล้วขอถามซ้ำอีกรอบหนึ่งที่สวยที่ดีที่คุ้มขนาดนี้พี่ขายทำไม
ครับ อ๋อผมไม่ได้อยู่ครับผม
หลักการตรงนั้นเลย
ใช่ครับไม่ค่อยได้มามีหลายแปลงด้วยครับ
มีหลายแปลงแล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่
ครับ ครับ
นะครับจึงขายเพราะฉะนั้นเป็นคำตอบที่ตรงๆเลย
ครับ ครับ
แล้วอย่างที่บอกไม่ต้องกลัวใครมายึดได้โฉ
อ๋อไม่มีครับ
นดในมือพี่แน่นอน
ใช่ครับถูกต้องตามกฎหมายเลยครับ
คุดแดงแน่นอน
ครับ
อันนั้นสบายใจได้เลย วันนี้ขอบคุณพี่หนึ่งมากนะครับ
ครับ
ขอให้พี่ได้ขายแปลงนี้ได้ไวๆแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยมาสานฝันแปลงนี้อย่างมีความสุขเลยละกัน
ครับ ครับผม
โอเคขอบคุณมากๆเลยครับพี่ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับครับ